ล่างสุดยอดสุดยอดมึงยัง
อ๋ออยากกินโตเกียวจังเลย
โตเกียวในกล่องไหมคะ โตเกียวในกล่องไหมคะมีรสด้วยมีรสเนยนม
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ทันถามรถเลย
เอาเหรอเอาใหม่เอาใหม่ โตเกียวในกล่องไหมคะอร่อยนะ
มีรสอะไรมั่งอ่ะ
มีรสเนยนมมีรสนูเทลล่าแล้วก็มีรส เนยถั่วสปิกกี้แล้วก็มีรส คิทแคท
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
เอาแนวเซ็ ชื่อบนหัวอ่านออกไหมคะ
โอ้
มิกาเด็กเวรจอยเซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะ ก็มาดิครับไอ้เหี้ย
อย่ามาบูล
คืออะไรมีเอฟเฟกต์ด้วย ไหนขายเคฟให้ดูหน่อยสิ
ไม่มีคลิปเขามีแต่โตเกียว
อ๋อเออเออเออโตเกียวโตเกียว
ตัวอ่ะเอ้ยกูลืมบทแบบ โตเกียวในกล่องไหมคะ อร่อยนะ
มีรสอะไรบ้างอะครับ
มีรสเนยนมมีรสนูเทลล่าแล้วก็มีรส อะไรสักอย่างแหละค่ะจำบทไม่ได้
เอาทุกรสเลยอะครับเอาทุกรสเลย
เอาซุกแล้วเหรอของหมดค่ะไม่ขายแล้วไปดีกว่า
เอ้า
นั่นแหละใครอะ
โตเกียวในกล่อง ไอ้ย่าทำเสียงโตเกียวในกรอบ้ไม่โยม
ไม่ได <laughs>
โตเกียวในกรอบไม่โยมอร่อยนะ สดชื่น
มีรสอะไรบ้างอะครับ
มีรถน้ำส่งพระแล้วก็มีรถแผ่นแปะหลังพระครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ช่วงนี้เห็นไปติด GTA ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
กระหล่ำใช่ไหมใช่ไหมใช่กระหล่ำปะ
ใช่ ใช่ฮะ
อุ้ยคุณกระหล่ำฮะขอลายเซ็นนะฮะคุณกระหล่ำ
พูดอะไรอ่ะ
โอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้วหูโอ้ยหูหูฉันโอ้ยตายหู
อยาก หนูอยากโดนสั่งน้ำพระไม่โยม
เฮ้ย
ได้เลยแป๊บหนึ่ง <clears throat> นะมัวคาทุตาสาภะคะวะ
โอ้โห อะไรวะ
อะระคังทุยอะระคังโตซัม
มิกา
จ๋า
อะไรอะไรติดเต็มหน้าเลยอ่ะ
เออนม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 
ทำไมกินนมเลอะเทอะแบบนี้เนี่ย
เออผู้ชายป้อนนะคะผู้ชายป้อนแล้วเขาแบบป้อนนมไม่ตรงปากเฉย
ไม่บ้าน
โอ้โหแม่งตาบอดไงวะเต็มหน้าเลย
อ่ะ
เขาป้อนด้วยอะไรอ่ะเขาเอาไส้กรอกมาป้อนเหรอ
ๆหลอกตา หลอก ใช่ไส้กรอกมาป้อนใช่ใช่
เขาไม่เรียกป้อนแล้วเขาเรียกว่าเอานมมาสาดหน้า
โอ
ไม่ไม่เป็นไส้กรอกแล้วเขาบีบบีบออกจากไส้กรอกไส้กรอกมันก็เลอะหน้าแค่นั้นเลย
้ ผู้ชายบีบหรือเธอบีบอ่ะ
ไม่มันแบบผู้ชายค่ะเขาแบบตอนนั้นนั่งยองๆอยู่ผู้ชายเขายืนอยู่อะค่ะแล้วก็แบบเขาเอาไส้กรอกมาให้กินคือตอนนั้น
เอา อืม
พี่กี้ถาม
อ๋อ
นั่งท่านี้เลยแล้วก็แบบเงยหน้าไปอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อันนั้น
เฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ อุ้ย
มาก่อนพี่ ซ้ายหรือ
เฮ้ยแมวเป็นไรอ่ะเฮ้ยแมวเป็นไรอ่ะแมว
มันลอย
อ๋ออ๋อผู้ชาย
ไม่รู้ว่าผมเป็นใคร
ผู้ชายป้อนไส้กรอกมาเฉย
แล้วทำไมต้องทำเสียงเงี้ย
มาปั่น
มาปั่นไม่ให้ปั่นอ่ะ
เสียงจริงมันหล่อเกินแล้วไม่อยากทำเดี๋ยวคนละลาย ผมอยากโดนไอ้นั่นนะครับไอ้ลูกกระสองลูกอะครับ
อุ้ยโอ้โห โอ้ โอ้โห
โอ้ตาเลยเนี่ยโอ้ย
อุ้ยไม่เอาไม่ชอบไม่เอาไม่ชอบชอบของใหญ่ๆชอบของใหญ่ๆไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อ
เหยียบแม่ง
นี่เอาตีนเหยียบหัว
โอ้โหเกินโอ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะมีเลียด้วยอ่ะเฮ้ยก็ไม่เลียอะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โหจบละ
มิกา ทำไมไม่ใส่เสื้อ
แล้วก็ใส่แล้วนะ
ทำไม ไม่หมายถึงทำไมไม่ใส่เสื้อให้มิดชิด
อ่าอยากให้มีชีสใช่ไหม
ใช่
อ่า นี่
เดี๋ยวจะเป็นโอ
ได้ นี้
ย่เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้มันไม่มิดชิดนะ
เดี๋ยวนะยังไม่โหลด
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเอวมันกระดิกไปมาหรือกูคิดไปเองวะ
ได้
อ๋อไม่ไม่ไม่กำลังออกกำลังกายอยู่อืม
เอ้ยเดี๋ยวแล้วมันมองอ่ะ โอ้ ดูเด็กมันมองดิ น่ะ
ทำไมมองกันอย่างนั้นนะลูก
<laughs>